ลง
เป็นครูเล็ก
ใช่
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวค่อยเคลียร์
มาคีดูก เข้าตูมา มาค่ะ ก็ขยับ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 มา
อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
มาเด็กถอยหลังเข้ามาหน่อยไหมคุณรักถอยหลังเข้ามาหน่อยไหมคะเออ
โอเคถอยหลังมา
ว้าย เอ้
อ่าฮะ เปิดหมวกนี้นะคะ
เปิดหมวก
เอากล้องครูรักด้วยค่ะ
รักทักลือ
พักครู
โอเค
อ่ะเลขแปดใช่ไหม
เอฟแปด
เอฟ แปด นี่นี่นี่ เย่ ขออีกอันหนึ่ง
อ่านี่กล้องครูกองค่ะ
ของครู
กล้อง กล้องครูกล้องกล้องครูกล้อง
ทำไมต้องเงียบเลยวะ
นั่นน่ะสิ เสียงก็ไม่ได้เข้ากล้องนะขออันไหนอีกทีค่ะ
เปลี่ยน action
เปลี่ยน act
ขยับตัวก็ได้นะความจริงก็มันก็นิ่งอยู่ดีแล้วเราจะไปยุ่งกับอะไร
ขอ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 ตัวนั้นอีกสัก
สี่ห้าแชะ
ถ้าพับคุณเมย์จะเยอะ
มีใครมีกล้องอะไรอีกไหม
เฮ้ยมี คุณเมย์เอานี้ดีกว่าไหม
ไม่อันนั้นของพี่เอก
เอาครับ เอาอีกชาติหน้าห้าทุ่มครึ่งอะเสร็จ
รอบเยอะขนาดนี้แล้วก็
เย้
เคลื่อนไหวเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวได้
ขอบคุณครับ
ไปหนู